หน้าไม่ได้ volume อยากเติมเต็ม แต่ไม่อยากฉีดฟิลเลอร์ทำยังไงดีคะ เดี๋ยวหมอตอบให้ฟังครับ มันต้องเริ่มจากการเข้าใจว่าแล้วหน้าที่ไม่ได้ volume อ่ะมันเพราะอะไร ตัวอย่างของหมอก็คือ เพราะว่าความหย่อนคล้อยในใบหน้าที่ยิ่งคนเราอ่ะแก่มากขึ้นหน้ายิ่งตกมาทั้งใบหน้า สิ่งที่หมอจะนำเสนอเขาเรียกว่า fat reposition theory ก็คือ fat ก็คือไขมันในใบหน้า reposition ในการเปลี่ยนตำแหน่งมัน และ theory ก็คือเป็นหลักการของมันเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราคนหย่อนคล้อยอ่ะเราแก่ยังไง เราแก่ทุกชั้นผิวตั้งแต่ชั้นผิวภายนอก ชั้นไขมัน ชั้นกล้ามเนื้อ และชั้นกระดูกทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดตามกาลเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลายๆคนน่ะหน้าไม่ได้ volume ไม่ใช่เพราะว่าขาด volume แต่เป็นเพราะว่า volume มันเลื่อนลงที่ที่มันไม่ควรเป็น ตัวอย่างนี้คือตัวอย่างเคสของร่องแก้ม จะเห็นว่าตอนเด็กๆอ่ะร่องแก้มของเราตื้นมาก แต่พอเราแก่ขึ้นร่องแก้มของเราลึก ส่วนหนึ่งเพราะในตามภาพนี้เลยจะเห็นว่าร่องแก้มอ่ะมันเลื่อนลงมา จากบริเวณแก้มมันเลื่อนลงมาพับเลยทำให้เกิดบริเวณร่องแก้มลึก เพราะร่องแก้มคือข้อแตกต่างระหว่างร่องกับตรงบริเวณแก้มเนาะเลยเราเลยเห็นแอ่งที่แตกต่างกัน วิธีการแก้ไขคือด้วยโปรแกรม Triple Vector Lift สิ่งที่เราทำก็คือเราอ่ะใช้เครื่องยกกระชับในการที่ทำให้ผิวอ่ะมันแน่นขึ้นตึงขึ้นและไปกระตุ้นคอลลาเจนในทุกๆชั้น และในถูกชั้นและในถูกทิศทาง สิ่งที่จะทำก็คือพอแก้มอ่ะมันดูลดลงมันดูยกขึ้น จะทำให้ต้นเหตุของความ volume ที่มันขาดอ่ะมันดูดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องใช้สารเติมเต็มภายนอกเลย ถ้าสนใจและชอบคลิปอย่างนี้ ฝากคอมเมนต์มาข้างล่างหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ช่องนี้ด้วยนะครับ
ตอบคำถาม DrWin กับหมอน้ำทิพย์กดติดตามไว้เลยค่ะ
DrWin หมอน้ำทิพย์กดติดตามได้เลยครับ